พุทธวจนะคืออะไร วจนะเนี่ยแปลว่า คำคำพูดหรือคำที่ออกจากปาก พุทธะ เป็นหนึ่งในชื่อของพระศาสดา ที่จะมีในพระสูตรที่มี คนไปถามพระศาสดาว่าท่านเป็นใครนะเป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดาหรือเป็นยักษ์หรือนะ พระพุทธเจ้าก็จะปฏิเสธบอกว่าให้จำว่าเราเป็นพุทธะ นะ ดังนั้นคำว่าพุทธะเป็นชื่อหนึ่งของพระศาสดาพุทธวจนะ เป็นคำที่พระองค์ทรงตรัสไว้ในพระสูตรที่ตรัสว่า อนุชานามิภิกขเวสกายะนิรุตติยาพุทธวจนังปริยาปุนิตุนติ เราอนุญาตให้ภิกขุทั้งหลายเล่าเรียนพุทธวจนะตามภาษาเดิม หรือตามสำเนียงของตนของตน นะ นี่ก็จะเป็นคำที่พระศาสดาทรงตรัสสอนให้ภิกขุเนี่ย เล่าเรียน คำที่ออกจากปากของพระองค์ นะโดยตรง ดังนั้น พุทธวจนะก็คือ คำพูดของพระศาสดาตรงๆนั่นเอง